ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 3 พฤศจิกายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ คอนเต้ยังรอวีซ่าอยู่คาดการไม่ทันคุมทีมในช่วงสัปดาห์นี้ โดยทางอันโตนิโอคอนเต้เฮดโค้ชคนใหม่ของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ยังรอเรื่องวีซ่าอยู่นะฮะทำให้นั้นไม่สามารถได้เริ่มงานกับทีมใหม่ได้และอาจจะพลาดประเดิมวันพฤหัสบดีนี้ โดยสื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษรายงานมาว่าคอนเต้เปิดตัวเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแต่แผนการที่จะให้คุมลูกทีมใหม่ลงซ้อมทันทีและประเดิมคุมทีมเจอกับทางวิสเทสต้องหยุดชะงัดลงเพราะเรื่องวีซ่าที่ต้องใช้เวลาในการดำเนินการในครั้งนี้ซึ่งคอนเต้นั้นจะยังไม่เริ่มต้นแถลงข่าวเป็นครั้งแรกในวันพุธนี้ถึงความพร้อมก่อนเกมยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก รอบแบ่งกลุ่มเจอกับทางวิสเทสในวันพฤหัสบดีนี้และจะต้องรอไปเป็นเกมทางภารกิจในลีกเยือนคุยสันพาร์คของทางเอเวอร์ตันในวันอาทิตย์แทนส่วนด้าน BBC รายงานมาว่าปกติแล้วกระบวนการในการขอวีซ่านั้นจะต้องใช้เวลาประมาณราว 48 ชั่วโมงและตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนมาว่าจะเคลียร์เรื่องเอกสารต่างๆนั้นทันเกมวันพฤหัสบดีนี้ได้หรือไม่ สำหรับทางคอนเต้นั้นเซ็นสัญญาคุมทีมสเปอร์จนถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี 2023 และก็มีเงื่อนไขขยายสัญญาเพิ่มเติมโดยสื่อต่างๆคาดการตัวเลขค่าจ้างของโค้ชชาวอิตาเลียนรายนี้มหาศาลมากถึง 15 ล้านปอนด์ต่อปีกันเลยทีเดียว โอ้โหเป็นว่างานนี้แฟนผีนั้นก็ติดตามข่าวสารนี้แบบว่าหูผึ่งนะฮะพร้อมที่จะรอดูต่อไปว่าทางคอนเต้นั้นจะจบที่สเปอร์จริงแท้แน่นอนขนาดไหนน่าเสียดายจริงๆครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ป็อกบาจอมสร้างปัญหาเลือกแล้วจะย้ายไปไหนหลังหมดสัญญากับทางแมนยูในครั้งนี้ โดยมีการรายงานมาว่าปอล ป็อกบานั้นยินดีจะย้ายกลับไปที่จูเวนตุสในปี 2022 หลังจากที่สัญญาฉบับปัจจุบันของเขากับทางแมนยูนั้นหมดลงอย่างไรก็ดีด้วยสถานะทางการเงินของยักษ์ใหญ่จากทางเซเรียอาพวกเขาอาจจะจำเป็นจะต้องปล่อยตัวผู้เล่นออกไปอย่างน้อย 2 รายโดยหนึ่งในนั้นคงจะหนีไม่พ้นอดีตกองกลางอาร์เซนอลอย่างทางอารอนแรมซี่ที่ประสบปัญหาการบาดเจ็บจนแทบจะไม่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องเลยโดยสื่อจอมแฉระบุเลยว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของกองกลางดีกรีแชมป์โลกกับต้นสังกัดนั้นได้ชะงัดลงหลังความพ่ายแพ้ไป 5-0 ต่อทางลิเวอร์พูลในครั้งนี้ โดยนักเตะวิเศษปีนี้ตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากทั้งมาดริด ปารีสแซงต์แชร์แมงรวมถึงทัพเบียงโคนารีนั้นดูจะเลือกได้แล้วว่าปลายทางของเขานั้นจะเป็นสโมสรเก่าที่สร้างชื่อให้กับเขาอย่างแน่นอนซึ่งทางลากาเซต้าเดโรสปอร์ต ก็รายงานไปที่ทางเดียวกันนะฮะเกี่ยวกับทางบ็อกบ้าคนนี้โดยระบุแล้วว่าพวกเขาได้มีแผนที่จะหาทีมใหม่ให้กองกลางชาวเวลที่ปัจจุบันรับค่าเหนื่อยสูงถึงสัปดาห์ละ 400,000 ปอนด์เพื่อนำเงินก้อนดังกล่าวนั้นไปจ่ายค่าแรงให้กับทางป็อกบาแทนนั่นเอง นอกจากนี้กองกลางอีกรายที่สื่อเจ้าดังได้ระบุเลยว่ากำลังโดนเฉดหัวทิ้งนะฮะจากทางอาริอันอารีนาก็จะไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นเวสตันแมคเคนนี่ที่ทำท่ามาว่าจะได้ย้ายทีมตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันอนาคตของป็อกบานั้นกลับมาไม่แน่นอนอีกครั้งจะไปก็ไปนะครับผมจะอยู่ก็อยู่ลีลาอยู่นั่นแหละปวดหัวซะเหลือเกิน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โรนัลโดแบกอีกแล้วแม็กไวป๊อกบ้าท่าจะแย่ตัดเกรดแข้งแมนยูเกมเจ๊าอาตาลันต้านัดเมื่อคืนนี้ โดยปีศาจแดงแมนยูของเราได้1แต้มสำคัญกลับบ้านนะฮะหลังบุกไปเสมอกับทางอาตาลันต้าสุดมันไป 2-2 ในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F นัดที่ 4 เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งก็เป็นอีกครั้งที่ทางคริสเตียโน โรนัลโดแบกทีมเอาไว้ได้โดยการทำประตูไล่เจ้าให้กับทีมทั้ง2ครั้งและเกิดขึ้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทั้ง2ครั้งและนี่คือผลสอบของลูกทีมนฤอมแต่ละคนในแมตช์นี้ที่สตาดิโออันเดรติอันทูรีดิตาเรีย เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละคนนั้นได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างเริ่มจากนะผมดาบิด เด เคอา แม้ลูก2จะโดนล่อเป้าต่อจอแต่น่าจะทำได้ดีกว่านี้ในจังหวะที่อตาลันต้าได้ประตูแรกนะงานนี้เอาไปแค่ 5.5 ก็พอ อารอนบิสกาเกมรุกยังหวังพึ่งอะไรไม่ได้เลยส่วนเกมรับนั้นก็มักจะเปิดพื้นที่ให้คู่แข่งเล่นงานยามดันขึ้นสูงและป้องกันซาปาต้าคนนี้ไม่ดีพอในจังหวะที่ทีมเสียประตูแรกได้ไป 5.5 คะแนน เอริกบายี่เด่นสุดในแนวรับช่วยสกัดจังหวะสำคัญได้หลายครั้งและก็เป็นคนเดียวที่พอจะรับมือกับทางดูวานซาปาต้าไว้งานนี้เอาไป 8 คะแนน ราฟาเอล วารานมีปัญหาบาดเจ็บเล่นงานจนต้องออกจากเกมตั้งแต่ช่วงท้ายครึ่งแรกไม่สามารถให้คะแนนได้ ฮาร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมกลายเป็นจุดอ่อนที่ถูกคู่แข่งเล่นงานจนหัวหมุนหวาดเสียวทุกครั้งที่โดนนักเตะคู่แข่งวิ่งกดดันดูไม่ค่อยนิ่งและก็รับไปเต็มๆกับจังหวะที่ซาวาต้าหลุดเข้าไปยิงประตูให้อตาลันต้าขึ้นนำหนที่2งานนี้เอาไปแค่5คะแนนสกอตแมคโทมิเน่เกือบทำประตูได้ตั้งแต่ต้นเกมแต่หลังจากนั้นก็หนักไปในการทำฟาวล์ในครั้งนี้งานนี้ได้ไป5คะแนนบรูโน่ เฟอร์นันเดสยังคงหวังพึ่งได้ในการเป็นตัวทำเกมโชว์แอสซิสต์สุดเหนือชั้นให้กับทางโรนัลโดกระทุ้งประตูตามตีเสมอไป1-1ก่อนจะโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายครึ่งหลังแบบสุดเซอร์ไพรส์งานนี้ได้ไป 7.5 คะแนน ปอล ป็อกบามีส่วนร่วมกับเกมในช่วงแรกแต่หลังจากนั้นหายเงียบไปเลยทางนี้เป็นตัวความหวังในแดนกลางแถมช่วงครึ่งแรกนั้นมีจังหวะเล่นยากเองจนทีมเกือบเสียประตูไปด้วยดูเล่นเหมือนไม่ค่อยมีใจสักเท่าไหร่นักงานนี้ได้ไป4คะแนนก็พอ มาคัส แรชฟอร์ดเล่นได้โอเคในช่วงครึ่งแรกนะแต่ครึ่งหลังแทบสร้างอันตรายให้กับแนวรับเจ้าถิ่นไม่ได้เลยงานนี้ได้ไป6คะแนน คริสเตียโน โรนัลโดเป็นอีกเกมที่ดูเหมือนจะไม่ง่าย แต่สุดท้ายก็ยังเป็นฮีโร่เหมือนเดิม กับการเหมาคนเดียวนะฮะทั้ง 2 ประตู โดยเฉพาะลูกตามตีเสมอ 2-2 เจ้าตัวนั้นยิงได้คมกริบที่สุดแล้ว งานนี้เอาไป 8.5 คะแนน ส่วนตัวสำรองนั้นก็ได้แก่เมสันเกรนบูชลงมาแทนวาราน งานนี้อาจจะไม่เด่นแต่มีบทบาทสำคัญ เพราะนอกจากจะมีส่วนร่วมในประตูแล้ว ยังเป็นคนเตะบอลให้กับทางโรนัลโดกระหน่ำประตูตามตีเสมอ 2-2 ก็อีกด้วย งานนี้ได้ไป 7 คะแนน เนมันยามาติสแทนที่พอล ป็อกบา ไม่โดดเด่นมากมายนัก แต่ก็ช่วยให้เกมแดนกลางนั้นดูนิ่งขึ้น งานนี้ได้ไป 6.5 คะแนน เอสันคาวานี่แทนที่แบรดฟอร์ด ขยันตามสไตล์ลงต่ำมาช่วยเชื่อมเกมได้ดี แต่ไม่ได้มีแท็กติกในการลุ้นทำประตูมากมายนัก งานนี้ได้ไป 6.5 คะแนน จิดอนซานโชแทนที่แม็กโทมิเน่ไม่สามารถให้คะแนนได้ และก็ดอนนี่ฟอนเดอร์บีกแทนที่เฟอร์เดสไม่สามารถให้คะแนนได้เช่นเดียวกันครับ เป็นว่างานนี้ก็เป็นการตัดเกรดนะฮะ แข้งแมนยูที่ดูแล้วเนี่ยแถวแถวแผงหลังนี้โดนหมดเลย ซึ่งเป็นการให้คะแนนที่ดูแล้วสมเหตุสมผลจริงๆ แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บิ๊กฟลามิงโก้ไม่มีโอกาสในการเซ็นเปเรล่าร่วมทีมถาวรจากทางแมนยูในครั้งนี้ โดยแมนยูนะครับผมอาจจะได้รับค่าตัวจากการเซ็นสัญญาทีมถาวรของอันเดรสเปเรล่ามิดฟิลด์ซึ่งปัจจุบันยืมตัวอยู่กับทางฟลามิงโกในบราซิล โดยแข้งวัยชาปีรายนี้ใช้เวลาตลอดทั้งฤดูกาลที่แล้วในเซเรียอากับทางลาซิโอ และแม้จะมีเงื่อนไขซื้อตัวเขาไปร่วมทีมแบบถาวร แต่จนแล้วจนรอดนั้นมันก็ไม่ถูกใช้งานอยู่ดี ซึ่งทางเปเรล่าเนี่ยกลับมาลงสนามให้กับทางปีศาจแดงอีกครั้งในช่วงปรีซีซั่นและก็สามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ก็จะย้ายกลับไปเล่นในลีกบ้านเกิดด้วยสัญญายืมตัวอีกหนึ่งคำรบ พร้อมเงื่อนไขซื้อขาดที่มีมูลค่าประมาณ 20 ล้านยูโร โดยเมื่อเร็วๆนี้ทางโรดริโก โทรสเทสนะฮะรองประธานฝ่ายการเงินของสโมสร ได้มาเปิดเผยกับทาง Global Esporte เกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะเซ็นสัญญากับแข้งตัวยืมรายนี้ หลังจากที่เจ้าตัวนั้นสามารถพิชิตใจผู้จัดการทีม จนได้รับโอกาสในการลงเล่นอย่างต่อเนื่อง โดยเขาได้บอกว่าผมเนี่ยไม่รู้นะฟลามิงโกจะซื้อเขาทำไม หรือว่าซื้อเขาหรือไม่ มันไม่ได้มีการพูดคุยกันเป็นอย่างภายใน เส้นตายยังอีกไกลสำหรับเราจะพิจารณาเรื่องนี้ สิ่งที่ผมสามารถพูดได้ก็คือฟลามิงโกนั้นมีศักยภาพที่จะซื้อผู้เล่นที่มีมูลค่ากว่า 20 ล้านยูโร ในวันนี้อย่างแน่นอนนะ ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันละกันว่าอนาคตของอันเดรสเปเรล่านั้น มิดฟิลด์ตัวยืมที่อยู่กับทางฟลามิงโกนี้จะขายขาดเลยไหม และขายขาดนี่เขาจะกล้าซื้อไหม ในราคาที่เขาถือเงินอยู่ 20 ล้านยูโรในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ริโอป้องโดหน้าทรายยิงไม่ใช่ตัวเพรสชิ่งนะ ริโอ เฟอร์นันด์นักวิเคราะห์ทางสกายสปอร์ตทำความเข้าใจกับคนในวงการฟุตบอลใหม่มาว่าคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าของแมนยูนั้นมีประโยชน์สุดก็คือรอโอกาสจบสกอร์ได้ปากประตูหาใช่เพรสชิ่งแดนบนตามสมัยนิยมดังนั้นเลิกบอกว่าเขาขี้เกียจสักทีซึ่งทางโรนัลโดนั้นโดนนักวิจารณ์ค่ายอื่นติงมาว่าเป็นปัญหาของทางแมนยู ที่ขวางประสบความสำเร็จเพราะหากเลือกวิธีการเล่นกดดันตั้งแต่แดนบนกองหน้าต้องมีส่วนร่วมแต่ว่ากับสตาร์หัวสปีรายนี้ไม่สามารถเอาดีทั้งพังตาข่ายด้วยเพรสชิ่งก็ไม่ไหวด้วยอย่างไรก็ตามเฟอร์ดินานด์นั้นมองว่าประโยชน์ของบัลลงดอร์5สมัยคือการทำประตูให้กับทีมชนะส่วนวิธีการเล่นต้องเป็นทางนฤอมผู้จัดการทีมหาวิธีที่เหมาะสมเอง โดยเขาบอกว่าคริสเตียโน โรนัลโดนั่นเหรอทำงานหนักไม่พอนะแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยเขาเนี่ยรับผิดชอบหนักที่สุดแล้วโดยเฉพาะด้านการทำประตูอดีตเซนเตอร์แบ็กชุดแชมป์ยุโรปปี 2008 กับทาง CR7 คนนี้ก็ได้กล่าวเอาไว้ครับนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันเจตโดคนนี้ใครที่บอกว่าเขานั้นไม่ดีนักไม่ดีหนานะฮะในการที่มาอยู่แมนยูเดี๋ยวดูผลงานก็แล้วกันว่าพี่แกจะจัดให้แบบสะสมอย่างแน่นอนในครั้งต่อไป และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ